เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนยุคนี้ถึงยอมต่อแถวตั้งแต่ตี 4 เพื่อจุ่มตุ๊กตา หรือจ่ายเงินหลักหมื่นให้กับ Art Toy นี่คือปรากฏการณ์ Kidult Economy กลุ่มผู้ใหญ่หัวใจเด็กที่กำลังขับเคลื่อนตลาดของเล่นไทยมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาท ซึ่งความจริงแล้วพฤติกรรมนี้มันไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นกลไกทางจิตวิทยาที่ช่วยให้เราอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยความเครียด ซึ่ง 3 ปัจจัยหลักคือ 1. Escapism การหลบภัยจากโลกความจริง เพราะยุคนี้เราเจอวิกฤตซ้อนวิกฤต รู้สึกว่าควบคุมอะไรไม่ได้เลย ของเล่นจึงกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เราควบคุมได้ 2. Lipstick Effect ในภาวะที่เศรษฐกิจฝืดเคือง ผู้คนอาจจะตัดรายจ่ายชิ้นใหญ่ ๆ อย่างการซื้อบ้านหรือรถยนต์ทิ้งไป แต่พวกเขายังคงยอมจ่ายให้กับความหรูหราขนาดเล็กที่จับต้องได้ การจุ่ม blind box ราคา 300-500 บาท คือการซื้อโดพามีนที่ถูกที่สุด 3. Nostalgia Loop เมื่ออนาคตดูน่ากลัว อดีตถึงเป็นที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุด ของเล่นพวกนี้พาเรากลับไปสู่วัยเด็กที่ไร้ภาระสำหรับแบรนด์แล้ว นี่คือโอกาสทอง ไม่ว่าจะสร้างประสบการณ์แบบ Butter Bear ที่มอบความรักให้แฟนคลับ หรือการ collab ข้ามอุตสาหกรรมอย่าง KFC X Pop Mart ท้ายที่สุดแล้ว Kidult Economy พิสูจน์ว่าความเยาว์วัยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ และการเล่นไม่ใช่เรื่องไร้สาระอีกต่อไป แล้วคุณล่ะ เคยซื้อของเล่นหรือ Art Toy เพื่อช่วยฮีลใจไหม ลองแชร์กันเข้ามาหน่อยครับ ส่วนใครที่สนใจหาความรู้การตลาดแบบสนุกๆ อ่านเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์และช่องทางอื่นๆ ของการตลาดวันละตอนได้เลยครับ